บ้านเดี่ยวหลังมุมในหทัยราษฎร์ สามสิบเก้า วันนี้ฝนอยู่ที่หมู่บ้านประภาทรัพย์ค่ะ บ้านสวยหลังนี้เนื้อที่ ห้าสิบ ตารางวา ขนาด ห้า สองร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะคะ ตกแต่งให้ใหม่สวยพร้อมอยู่ หลังนี้ต้องบอกเลยว่าภายในสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีการจัดสวนนะคะ อ่า ไว้ให้พร้อมเลย หลังนี้เนี่ยหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย แทบจะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วค่ะ ตัวบ้านหันหน้าทางทิศเหนือนะคะ บ้านเราไม่ร้อนด้วย ส่วนด้านข้างเนี่ยเราก็มีการต่อเติม ส่วนนี้เป็นส่วนต่อเติมนะคะ เป็นมุมนั่งเล่นห้องทานอาหารห้องทำงานได้ หรือจะทำเป็นห้องประชุมทีมงานก็ได้นะคะ อ่า สวยๆแบบนี้เลย ภายในห้องโถงก็ต้องบอกว่าว้าวมากเลยนะคะ แบบเข้ามาแบบสวยตั้งแต่แบบโคมไฟนะคะ อ่า ตกแต่งให้ใหม่พร้อมอยู่เฟอร์ตามนี้นี่เราแถมให้หมดเลยค่ะ หลังนี้หิ้วกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลยนะคะ มีชุดโซฟา ชุดโต๊ะทานอาหารนะคะ แล้วก็มุมนี้ก็เป็นมุมนั่งเล่นได้เลยค่ะ สวยๆเลย อ่า หลังบ้านนี่เป็นห้องครัว แล้วก็มีการต่อเติมนะคะ หลังนี้เป็นจุดต่อเติมค่ะ ลงเข็มไมโครพายไว้ให้ด้วย ใครได้หลังนี้ไปฝนว่าโชคดีมากเลยนะคะ บ้านสวยหลังนี้ ตกแต่งพร้อมอยู่พร้อมเฟอร์นิเจอร์นะคะ แล้วก็หลังนี้นะคะ เรามีชุดโซฟา ชุดโต๊ะทานอาหาร มีแอร์ให้สี่เครื่องนะคะ แล้วก็มีปั๊มน้ำ แท้งน้ำไว้ให้พร้อมเลย มุมนี้นี่เราจะทำเป็นมุมห้องทำงานก็ได้ มุมทานอาหารก็ได้เลยนะคะ หรือจะเป็นมุมปาร์ตี้เล็กๆในบ้านเราก็ได้นะคะ เป็นบ้านหลังมุม มีความเป็นส่วนตัวมาก อ่า สามารถเข้าออกได้เลยนะคะ ชุดผ้าม่านนี่ก็เป็นชุดผ้าม่านใหม่นะคะ ของพวกนี้นี่คือเป็นส่วนที่เราตกแต่งให้ใหม่หมดเลยพร้อมอยู่ ตกแต่งได้หรูดูดีมีสไตล์มากเลยนะคะ ภายในโครงการประภาทรัพย์เองนะคะ ก็จะมีระบบรักษาความปลอดภัย มีฟิตเนสสระว่ายน้ำนะคะ สโมสรสวนหย่อมสนามเด็กเล่นนะคะ อายุบ้าน หก ปีนะคะ ค่าส่วนกลาง หนึ่งพัน บาทต่อเดือน ส่วนชั้นสองจะเป็น สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ห้อง master room นะคะ เรามีห้องน้ำในตัวไว้ให้ครบเลยค่ะ ใครกำลังมองหาบ้านเดี่ยวหทัยราษฎร์นะคะ พร้อมอยู่นะคะ ฝนแนะนำหลังนี้เลยหมู่บ้านประภาทรัพย์ค่ะ บ้านสวยหลังนี้เราฟรีนะคะ เรื่องของเฟอร์นิเจอร์ตามรูปพวกนี้ให้หมดเลย ฝากบ้านสวยๆหมู่บ้านประภาทรัพย์ไว้ด้วยนะคะ สามารถนัดชมบ้านกับฝนได้ทุกวันเลยค่ะ ฝนดูแลจนจบให้ถึงวันโอนเลยนะคะ เปลี่ยนชื่อผู้ใช้น้ำใช้ไฟให้ฟรี ยื่นสินเชื่อให้ฟรีด้วย หรือท่านใดนะคะ สะดวกเป็นเงินสดสามารถเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้เลยค่ะ ฝากบ้านสวยๆหมู่บ้านประภาทรัพย์หทัยราษฎร์สามสิบเก้า นัดชมบ้านตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ